นอกใจแต่ไม่นอกกาย บาปไหม สาธุ ธรรมะวันนี้ขอตอบคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัย นอกใจแต่ไม่นอกกาย บาปหรือไม่ ในในแห่งพระธรรม บาปมิได้เกิดจากแค่การกระทำทางกายเท่านั้น หากแต่เกิดเจตนาอันเป็นรากฐานของกรรม การนอกใจคือการเบี่ยงเบนจากความสัตย์ในใจ แม้ไม่มีการล่วงละเมิดทางกาย ไม่ได้ผิดศีลข้อสามโดยตรง แต่จิตที่หวั่นไหว คิดไปไกล คิดล่วงเกิน ย่อมเป็นอกุศล เพราะเมื่อใจเริ่มหลง ใจเริ่มเผลอ ใจก็ไม่ตั้งมั่น ความทุกข์ย่อมเกิดทั้งต่อตนเองและคนที่รัก ในธรรมะ ใจที่ไม่ซื่อสัตย์ย่อมไม่พาตนไปสู่สุขอันแท้จริง ดังนั้นแม้เพียงคิดนอกใจก็จงรู้เท่าทัน รู้แล้วกลับมาตั้งมั่นในความเมตตาและความซื่อสัตย์ นี่แหละคือธรรมะที่แท้ ให้ใจเป็นสุข ให้รักยั่งยืน สาธุ